แนะนำตัวละคร support น่าเล่น ว่าจะมีดีแค่ไหน เก่งพอที่คุณจะต้องเสียเงิน เพื่อไปซื้อหรือเปล่า วันนี้เรามาอยู่กับ
Floryn The Budding Hope Floryn เป็น support ประเภท healing ครับ เน้นการฟื้นฟูเพื่อนจากแนวหลังเป็นหลัก ท่าไม้ตายของ Floryn เลยก็คือการ heal เพื่อนทั้งสนาม ทำให้ไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ที่ไหน การช่วยเหลือก็จะไปถึงได้ทุกที่ อีกอย่างเลยก็คือ Floryn เนี่ยออกของได้สูงสุดเพียง ห้า ชิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะไอเทมชิ้นแรกจะถูกแทนที่ด้วย passive ของเธอ ซึ่งไม่สามารถลบออกได้ แต่ไม่ต้องห่วงไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวละครับ และ Floryn ก็สามารถมอบดอกไม้ให้กับเพื่อนหนึ่งคนของเธอ ซึ่งดอกไม้ชิ้นนี้ที่เพื่อนได้รับไปก็จะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเลขนี้เนี่ยเยอะมากนะครับในช่วง late game ที่ถ้าเพื่อนคนไหนออกของ damage ก็จะยิ่ง damage แรงขึ้นไปอีก นับว่าเป็น sup ตัวหนึ่งที่ในช่วงนี้ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยละครับ สิ่งแรกในการเล่น Floryn เลยก็คือ การรู้การยืนของตัวเองครับ เนื่องจากเราไม่ใช่แท้งและเป็นตัวที่ฝั่งตรงข้ามให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆที่จะกำจัดก่อน เพราะงั้นการเดินการยืนต่างๆ ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แค่ข้างหลังเพียงอย่างเดียวนะ บางครั้งก็ต้องเสียสละตัวเองเพื่อให้เพื่อนได้เล่นด้วย เพราะเราเป็น sup นะครับ ต้องรู้จักการเสียสละและปกป้อง โอเค ช่วยป่าเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นบนไปช่วย เอ ดี ซี ของเราได้เปรียบมากขึ้นกันดีกว่า ต้องบอกว่าป่าเราในเกมนี้ไม่ได้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ก็เลยฟาร์มค่อนข้างช้าหน่อย ผมเลยต้องแวะช่วยฟาร์มป่าให้ไวขึ้น เพื่อจะได้มีเวลาเข้า gank กับเพื่อนมากขึ้นนะฮะ อุ้ยว้ายแม่ร่วงไม่เฮ้ยเอาซะแต๋วแตกเลยเอามันดิเพื่อน <laughs> จังหวะเมื่อกี้ปกติแล้วถ้าเล่น Floryn ไม่ควรทำนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมจะเล่นแท้งบ่อยกว่าเลยชอบเอาหน้าเช็คพุ่ม ถ้าเมื่อกี้เราไม่ได้โชคดีที่ทางนั้น ซี ซี และ damage ยังไม่มากพอเท่าไหร่เนี่ย หนังมันจะเป็นคนละม้วนเลยครับ โอเค เต่าเกิดแล้วนะครับ พยายามเดินไปพร้อมกับเพื่อนนะ ห้ามเดินคนเดียวเด็ดขาดนะครับ เพราะตัวเราในตอนนี้ถ้ายังไม่มี ulti การอยู่ตัวคนเดียวเป็นอะไรที่อันตรายมากๆครับ โอ้เสียดายนะครับ มาเอาเต่าไม่ทันโอ้ยเราเยอะด้วยครับอ้าอย่าอย่าเด้ออย่าอย่าโอ้ยวิ่งมาน่ากลัวมาก งานนี้ขอติ่มก่อนเลย ผมรักสันตินะครับ อย่ามาทำร้ายกันเลยนะ เอาละไม่เป็นไร แก้งานแก้งาน เสียเต่าแต่ไม่เสียใจนะครับทุกคน ทีมเรายังคงประคองเกมได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นค่อยๆเล่นไปครับ อีกอย่าง เอ ดี ซี เราใช้ได้เลยครับ ผมเห็นแล้วว่าเกมนี้ใครจะเป็นดาวเด่น เพราะฉะนั้นแล้วเรารีบปั้นดาวให้ไปโดดเด่นอยู่บนฟากฟ้ากันดีกว่าครับทุกคน ไปขึ้นบนกัน โอ้เยอะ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 สามตัวเลยนะเนี่ย ชิบหาย ตายหาแล้วเที่ยเพื่อนกูจะตายไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยทำดีเพื่อนเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมมาไม่อยู่เอาตายแล้วแล้วคนต่อไปคือใครคือกูไงอยู่ไหนกันหมดเนี่ยทาสึเกะเต อืมคีบเข้าแล้วเตรียมเลย เฮ้ยได้อยู่รอดเฉย ข้างล่างเยาวชนมีปัญหานะครับทำไมเออัดอยู่ข้างล่างได้วะเนี่ย
อ่ะกด ulti ไปช่วยหน่อยละกัน โอเคเดี๋ยวเราเข้ากลางนะครับลงไปเคลียร์เลนสักหน่อยน่าจะมีประเด็นอะไรสักอย่างแหละพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับอ่ะไงเพื่อนจะเอาไหมตัวนี้ โอ้ยน่ารำคาญจริงคิมมี่เนี่ยเอาเพื่อนจัดการมันดิ โอ้ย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 ถอยก่อนแล้วกันนะครับจะตายเอาได้มาตัวหนึ่งก็ยังดีนะอันตรายจริงๆครับตัวอย่างคิมมี่เนี่ยไม่มีซีซีหยุดมันนี่ยิงเอายิงเอาเลยนะอ่ะโอเค เอ ดี ซี เราเข้าเลนแล้วนะครับพยายามเกาะกับ เอ ดี ซี เข้าไว้นะตัวเรากับ เอ ดี ซี อย่าพยายามแยกจากกันนะครับเพื่อในกรณีที่อันตรายจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้
และวินาทีนี้นะครับสิบอันดับสาเหตุการตายของผู้เล่น MLBB นั่นก็คือความประมาทที่ไม่ยอมกลับบ้านไปรีเลือดกันนะครับนั่นแหละครับเลยเป็นการส่งกลับบ้านทางลัดเลยนะ
อ่ะมาโอเคเอาใหม่นะครับเริ่มต้นกันใหม่นะได้กลับบ้านสมใจอยากแล้วนะครับโอเคไปไปช่วย เอ ดี ซี กันต่ออ้าวว่ายังไงเพื่อนคิดถึงกันเปล่า อ้าวเฮ้ยนี่มันห้าวสักทีไหมเพื่อน เอ้าโหหนีไปซะละ มาถึงตรงนี้ผมก็ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมหน่อยนะขอโทษทีที่คลิปนี้ค่อนข้างมาช้านะครับพอพอเข้าท้ายปีแล้วเนี่ยงานหลายๆอย่างก็เยอะเป็นพิเศษเลยนะอยากจะทำคลิปออกมาให้ดูกันตลอดนะครับใครที่ยังรับชมกันอยู่มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมจะดีใจมากๆเลยละครับไปไปดูกันต่อ เอ้ยเดินมาแบบนี้ก็เสร็จดี เพื่อนยังไม่ค่อยมี damage นะครับแย่เลยเป็น sup เล่นกับฮานาบิต้องค่อยๆเล่นนะครับตัวชีเขาถึงจะเอาตัวรอดได้ดีอยู่บ้างแต่ก็ทำ damage แบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะเป็นนินจาแท้ๆแต่กลับมี skill อย่างกระแทงทำไมกันนะ อ่ะโอเคได้ของ sup แล้วนะครับได้ของชิ้นนี้มาเนี่ยตัวของ Floryn ก็เก่งขึ้นมากๆแล้วนะ เอาเปิดมาก็ลุย แม่งเอ้ยรับหน้าเต็มๆเอาเพื่อนเอาให้ตายเอาไปเอออ่ะอย่างนั้นก็ได้มาสองตัวนะครับก็ถือว่าดีนะ ด้านล่างนี่มีปัญหาบ่อยสุดแล้วนะ สู้ไม่ได้เลยครับ เราต้องไปช่วยเขาแล้วนะ อ้าวพอเราจะมาสู้ได้เฉยเอาเป็นไรเนี่ยเพื่อน โอเค ถ้าเกิดเขาสู้ได้เราก็เข้ากลางเดินกับเพื่อนนะครับ เตรียมตัวรวมเอาต่อกันดีกว่านะ ตัวนี้ต้องได้แล้วนะครับ เฮ้ยอ้าโอเคดีดีดีจังหวะนี้ เอ ดี ซี เรามาแล้วนะครับ เข้าช่วงหกนาทีพอดีเลยว้ายตาย ยากยากยากอยู่ยากอยู่ ความคิดที่จะดักของพวกแกมันเปล่าประโยชน์ไปแล้วล่ะ เออเออไม่เอาก็ได้เอาเต่าแทนก็ได้ว่ามาเพื่อนมา อ่ะโอเคได้เต่าแล้วนะครับไปลุยซับเพื่อนต่อนะแม่พอผ่านหกนาทีไปนี่ เอ ดี ซี ทุกคนนี่เอาใหญ่เลยนะวิ่งเก็บคนไปเรื่อยเลยครับก็ถือว่าดีครับคนอื่นๆเขาจะได้เล่นง่ายเนาะ โอเคเขากลับแล้วก็กลับนะครับหาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับทีมให้ได้เนาะในเกมนี้ผมจะไม่พยายามเดินกับหยินนะครับเพราะเดินไปเกิดฝั่งนู้นมามากกว่าหนึ่งตัวขึ้นมาเนี่ยคนที่ซวยจะเป็นเราเองนะครับคือหยินเขาเอาตัวรอดได้ดีอยู่แล้วครับแถม skill เราก็ใช้กับหยินไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ด้วยต้องรอหลังจากหยินใช้ ulti เสร็จถึงจะพอช่วยเขาได้เอ้าแล้วอันนี้อะไรเนี่ยมาดิ เอ้าหนีหนีหนีดิหนีหนีไปเลย ต้องบอกว่าตัวเราค่อนข้างแก้ทางอลิสนะครับแต่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมสำหรับผมแล้วก็ยังคงไม่ขนาดนั้นนะแต่ก็สามารถทำให้เพื่อนยืนสู้กับอลิสได้นานอยู่ครับจากผ่านไปหกนาทีของในทีมก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นคุณก็จะเห็นฟอร์มการเล่นของเพื่อนในทีมของคุณตัวไหนที่คุณคิดว่าเขาแบกได้ก็โยนดอกไม้ให้เขาได้เก่งขึ้นจะได้เพิ่มอัตราชนะให้กับทีมได้นะครับ ถ้าเล่น Floryn เวลาอยู่กับ เอ ดี ซี ก็สลับกันรับ damage นะครับแต่ในเกมนี้ เอ ดี ซี ของผมเป็นฮานาบิตัวค่อนข้างอึดและแทงได้ดีกว่าผมมากๆผมเลยยืนหลังฮานาบิเพราะพอฮานาบิเลือดลดเราก็เติมเลือดให้ฮานาบิก็มีเกาะอยู่แล้วด้วย combo กันได้ค่อนข้างดีเลยครับเอาลงยากมาก โอเคได้ของ sup ที่ดีสำหรับ Floryn อีกชิ้นแล้วนะครับถ้าทุกคนดูคลิปผมมาจะเห็นได้ว่า support ที่ผมเล่นจะเอาของสองชิ้นนี้บ่อยมากเลยนะเอ้าแม่งกำลังอธิบายอยู่เลยเอามา แม่จังหวะเมื่อกี้พลาดไปหน่อยนะครับฮิวหยินไม่ทันนะ เฮ้ยเอ้ามีต่อว่ะ โอ้โห skill cooldown ไม่ทันนะครับไม่งั้นเพื่อนรอดไปแล้วนะ Floryn เนี่ยต้องการ cooldown ไว้เล่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าเสี้ยววินาทีที่ขาดไปเนี่ยมันหมายถึงความเป็นความตายของเพื่อนได้เลยนะแล้วจังหวะนี้เลือดผมน้อยด้วยครับโอ้โหหาที่ warp ไม่ได้เลยนะมาดูกันว่าผมจะรอดยังไงกับตรงนี้ รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะครับ ulti reset พอดีเลยรอดตายไปแล้วไม่กลับด้วยนะจังหวะนี้เอาสุดจริงๆเรียกได้ว่าเพื่อนต้องมาก่อนนะครับขามันวิ่งไปเองอ่ะนี่มานาก็ไม่มีด้วยโอ้ยังจะคิดไปช่วยเพื่อนโอ้ยคิดยังไงเนี่ยตัวฉันคนดูอย่าเอาไอ้หมอนี่ที่กำลังเล่นอยู่เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ <laughs> อันนี้เราเล่นนะครับอันนี้คือผมค่อนข้างมั่นใจเนาะเพราะฝั่งนู้นเนี่ยก็หมด skill ไปเยอะเหมือนกันเราอยู่ sup เพื่อนแบบนี้เนี่ยก็เพิ่มโอกาสความได้เปรียบกับทีมนะครับแล้วก็อยู่จนฮานาบิเกิดเลยนะเนี่ยแหละทำแล้วทำอยู่ทำต่ออยู่จนกว่าจะไล่ถึงไล่ก็ไม่ไปจริงๆนะครับโอ้โหแล้วพลิกสถานการณ์เป็นได้เปรียบจะไปเอา dark ด้วยนะจากเมื่อกี้เนี่ยเสียเปรียบอยู่ดีๆถ้าได้ dark ตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสจบเกมสูงเลยครับมาดูกันสิว่าผมจะได้ dark ตัวนี้ไหม หุยสบายเสียวอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี้ลิงมานะเกือบเสีย dark นะครับโอเคมาเจอกันเลยแต่ก่อนเจอชิบหายแล้วกูไม่อยากดาจะทำฉันเลยและเป็นอีกครั้งนะครับที่ก้อนโลกตัวน้อยคนนี้ได้รอดพ้นจากฝั่งตรงข้ามมาได้โอ้โหเกือบตาย <laughs> ตอนนี้ขออนุญาตกลับบ้านนะครับไม่สู้แล้วนะกลับก่อนเลยแล้วกันนะครับมา rematch ใหม่นะครับไหนซิลิงอ่ะเฮ้ยเพื่อนลิงลงไปเด้อระวังเด้อเพื่อนเด้อ <laughs> แล้วให้ซัมมาเคลียร์ creep โอ้ยแล้วมันจะเคลียร์ creep ได้ไหมเนี่ยโอ้ยทันไหมเนี่ยพรุ่งนี้ทันไหมเพื่อนเข้าเลนพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนเคลียร์เลนนะครับมาเลยมามาจบเกมนี้กันดีกว่านะครับทุกคนนะหลอดฆ่าใครอย่าแตะเฮ้ยไปไหนวะเรียกหลอดเรียก dark <laughs> สลับไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยบนก็เอาล่างก็โดนช่วยล่างก่อนแล้วกันนะครับล่างจะตายแล้ว โอ้ยเกือบไปเพื่อนเอามา regroup regroup นะครับรีบจบเกมกันดีกว่าเกมนี้ จ้าเอลิงไอลิงนี่ก็กวนเหมือนกันนะเนี่ย โอเคอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับมาได้เวลา end game กันสักทีเอ้าแต่นับได้มีแค่สี่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ไหวแล้วมั้งเอ้าเฮ้ยเพื่อนเปิดแล้วไปลุย ว้าสุดจริงๆครับโอ้โหคลิปดันด้วยนะได้ป้อมด้วยน่าจะจบได้แล้วเนี่ยอุ้ยแรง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 กดแข็งก่อนโอ้โหเกือบตายนะครับเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนจัดการต่อแล้วกันเดี๋ยวเราขึ้นบนไปเคลียร์นะครับตอนนี้เราดันขึ้นไม่ได้นะครับคลิปไม่มานะแถมเราก็ไม่พร้อมด้วยนะครับทีแรกก็อยากจะกลับแหละแต่อยากจะอยู่หน้าตอนจบนะครับอืมนี่ซับตีบ้าน damage เก้าเก้าโอ้โหตีทีเดียวป้อมแตกเลยเดี๋ยวเราลงไปรวมกับเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับเฮ้ยโอเคคลิปเข้าแล้วนะครับมาเพื่อนพร้อมแล้ว แม่งเอ้ยลิงโหกะโชว์เท่แม่งตายตอนจบเลย <laughs> รู้งี้กลับบ้านก็ดีโอ้ยตาย carry แม่งไม่เอาแม่งมาเอากูโอ้โห โอ้ยเราไม่จบเกมกัน เอ้าเชื่อแล้วเกมพลิกปะเนี่ย ชิปหายแล้วอือ เออเพื่อนไปไปเร็วไปเร็วไปจบมัน เออทำดีไปต่อไปต่อไปบ้านบ้านอยู่ข้างหน้าเลยเพื่อนแค่ตีบ้านตีบ้านแล้วมันจบเลยเพื่อนตีหน้าบ้านมันกูจะเกิดแล้วเพื่อนแข็งใจไว้กองกำลังสนับสนุนกำลังไปช่วยแล้วเพื่อน
ก็ขอขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้กันนะครับ ถ้าตรงไหนที่ดูรู้สึกไม่ดีก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับวิดีโอหน้าจะเป็นตัวละครอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอแบบนี้ออกมาให้ด้วยนะ ส่วนใครอยากให้ทำ support ตัวไหน มีอะไรที่อยากจะแนะนำพิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ผมจะหยิบมาทำให้แน่นอน